ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ตะวันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเช็คความเรียบร้อย ทั้งหมดกันนะครับพร้อมใช้เลย พร้อมใช้เลยนะครับ พี่น้องกำลังมองหารถ Nissan บิกเอ็มนะครับ ปี37นะครับ ปี37เดี๋ยวดูคันนี้กันนะครับพร้อมใช้จริงนะครับพร้อมใช้เลย ไม่ต้องเอาไป ซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรทั้งสิ้น ขาหน้าเดิมนะครับ แบตดี power เครื่อง BD 25นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ น้ำบนติ้วเลยนะครับไม่ต้องกลัวดันนะครับ ไม่ดันนะครับ รับรองได้ เครื่องไม่พ่นไม่ไอนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอ เดี๋ยวมาดูสีสันรอบนอกกันนะครับ ดูสีสันรอบนอกกัน สีสันก็ตามนี้เลยนะครับก็แม็กยางดี ภาษี 6-7 สิงหาปลายปีนี้เลยนะครับ หลังคาไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตก ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย สีสัน นี่นะครับประตูไม่มีตก แผงประตูดีกว่าตรงโซนสวยนะครับเกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นจริงๆนะครับแต่ เบาะลงเบาะหลัง ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาด ตามนี้เลยนะครับยางดีนะครับยางดี ล้อแม็กยางดีเบรกหัวทิ่มหัวตำเลยนะครับเบรกดี สีสันก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย แม็กไลเนอร์ นะครับ ตามนี้เลยสีสัน ถือว่าโอเคเลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ลองเช็คระบบ ทั้งหมดแล้วนะครับลองขับดูแล้วนะครับ พร้อมใช้เลยรถขับดีมากนะครับ นี่ ประตูไม่มีตกนะครับด้านขวา ระบบหน้าจอติดครบแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เย็นจริงๆนะครับแอร์ ระบบไฟติดครบนะครับพร้อมใช้เลย พี่น้องท่านใดสนใจมาขับได้เลยนะครับ Nissan บิกเอ็มปี37ฝาแดงจอโค้ง power ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มครบโอนเลยนะครับ เล่มครบโอนเลย พี่น้องท่านใด สนใจก็มาขับกลับได้เลยนะครับ มาขับกลับได้เลยรถพร้อมจริงนะครับ สีก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย มีแต่รอยขีดข่วนธรรมดานิดๆหน่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจจริงแล้วโทรมาเลย โทรมาเลย เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวคันนี้ เล่มก็ครบ นะครับภาษีก็ไม่ขาดแอร์นี่เย็นฉ่ำเลย นะครับ เครื่องก็ดีนะครับไม่ไอไม่พ่นไม่ดัน นะครับ คันสีก็สวยทั้งสองเส้นเลย ไม่มีปะไม่มีดามนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ครับผม